ราชาสวัสดีค่ะ
ราชาสวัสดีคร
สัวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ
บ ครับผม เครื่องพรวนดินนะครับเมื่อนี้เป็นเครื่องพรวนดินนะครับรุ่น MAGNUM นะครับ MAGNUM รุ่น MG นะครับหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ บี นะครับราคานะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพี่น้องเนาะราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับเจ็ดแรงนะครับแบบ Overhead Camshaft นะครับระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับเนาะ จุดระเบิดนะครับด้วยหัวเทียนนะครับพี่น้องเนาะ กระบอกสูบนะครับเป็นกระบอกสูบแบบเฉียงนะครับเนาะ สตาร์ทนะครับด้วยระบบการดึงสตาร์ทนะครับเกียร์นะครับก็จะเป็นแบบเฟืองนะครับเนาะมีเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับแล้วก็เกียร์ถอยนะครับเนาะ การทำงานด้วยระบบคลัตช์นะครับคลัตช์ไส้นะครับก็คือคลัตช์ ถอยหลังนะครับคลัตช์เดินหน้าก็คือคลัตช์ฝั่งขวานะครับเนาะสลับกันนะครับฉะนั้นแล้วนะครับสินค้าของเขาตัวนี้นะครับสามารถที่จะเข้ามาดูสินค้าได้เลยนะครับสำหรับถังน้ำมันนะครับก็จะเป็น ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับรุ่น สามจุดหก ลิตร นะครับเติมน้ำมันเก้าหนึ่งเก้าห้าได้พี่น้องเด้อนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องนะครับเติมไปที่นะครับ ศูนย์จุดหก ลิตร นะครับเนาะน้ำมันเกียร์ใส่อยู่สองลิตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเครื่องพรวนดินตัวนี้นะครับก็จะเป็น แบบใบมีดนะครับสามสิบสองใบมีดนะครับตัวนี้สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับสำหรับการดูแลบำรุงรักษานะครับก่อนการใช้งานหนึ่งก็คือเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อน นะครับเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปก่อนสองน้ำมันเชื้อเพลิงเก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับสามนะครับน้ำมันเกียร์นะครับของเหลวที่ที่ต้องใส่เด้อนะครับเป็นน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันเกียร์ใส่อยู่สองลิตร นะครับแล้วก็นะครับการดูแลบำรุงรักษานะครับสำคัญเลยคือเป็นกรองนะครับกรองอากาศนะพี่น้องเนาะกรองอากาศตัวนี้ต้องมันดูแลบำรุงรักษาเนี่ยจังน้อยนะครับเพราะว่าฝุ่นเวลาเขาตีเนี่ยตีดินนะครับหรือหรือเวลาไถกบไถเบิกอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีฝุ่นหลายนะครับพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วนะครับสินค้าตัวนี้คือสำคัญนะครับเป็นหัวใจสำคัญหลักเลยนะครับเนาะสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับครับสำหรับต่อมาก็จะเป็นล้อนะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อยางนะครับขอบแปดนิ้วนะครับอุปกรณ์ตัวนี้มีอุปกรณ์เสริมไหมเสริมครับมีอุปกรณ์เสริมในกรณีที่นะครับเฮาเสียใส่ในการไถนะครับเพราะว่าจะเป็นไถเบิกไถกบนั่นเองนะครับอ่ามันก็จะมีล้อเหล็กนะครับแต่ว่าล้อเหล็กกรณีล้อเหล็กนี่นะครับเฮาก็ต้องซื้อเอานะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะซื้อเป็นอุปกรณ์เสริมเนาะนะครับล้อเหล็กนะครับคู่หนึ่งกับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็จะมีไถนะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับจากทางร้านของเรานะครับ Racha Powertools ของเราราคานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบแปดเนาะที่บอกไปแล้วเนาะสามารถที่จะถอดออกได้ได้พี่น้องนะครับตัวนี้ถอดออกได้เลยนะครับด้วยด้วย สลักตัวนี้นะครับถอดสลักตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับกรณีเปลี่ยนล้อกับคันน็อตซี่ตัวนี้นะครับ คันน็อตซี่ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาล้อเหล็กมาใส่นะครับในกรณีที่เราจะไถเนาะสลับปีกตัวนี้นะครับสามารถที่จะถอดออกได้เด้อนะครับในระหว่างความกว้างของของร่องมันอย่างเงี้ยนะครับ ย่านมันไปด่าต้นมันไปถือต้นมันแล้วสินะครับมั่งออกก็ได้นะครับในการใช้งาน นะครับเนาะอันนี้ก็คือการแนะนำนะครับสินค้านะครับของ รถพรวนดินนะครับรุ่นนี้นะครับเนาะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำสินค้านะครับของคลิปนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะที่พามาเบิ่งเครื่องพรวนดินนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะครับที่พาไปเบิ่งสินค้าตัวใดก็คอยติดตามนะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องนะครับที่ซื้อสินค้านะครับจากทาง Racha Powertools ของเขาไปแล้วนะครับบ่ต้องกังวลใจครับพี่น้องครับว่าสินค้าเขามีปัญหานะครับหรือว่า เกิดปัญหาอย่างก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับเรามีการบริการหลังการขายอยู่แล้วนะครับนะครับดูแลสินค้าให้พี่น้องอยู่แล้วนะครับ คันมันมีปัญหาหรือเอาเขามาเบิ่งครับเรามีช่างผู้ชำนาญงานนะครับคอยนะครับให้การบริการให้คำปรึกษากับพี่กับน้องนะครับพี่น้องเกษตรกรเขาอยู่นะครับฉะนั้นแล้วนะครับหรือว่านะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะ โทรนะครับเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับผม
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจ Racha Powertools ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆของทางร้านของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนราชาครบเครื่องเรื่องเกษตรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ